สวัสดีครับ ช่องเกษตรหมูพอเพียง สวัสดีพี่น้องช่องเกษตรหมูพอเพียง มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี มาพบพี่ชายครับ ท่านปลัดสุวิทย์ เหล่าวงโคตร ปลัด อบต. ประจำ อบต. ตำบลเหล่าบัวบาน อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามครับ เลยมาแล้ว มาเยี่ยม มายามอ้ายชาย ว่าอ้ายชายเกษียณแล้วนี่เฮ็ดจั่งใด อยู่จั่งใด อยู่กินจั่งใด ชีวิตหลังเกษียณนี่มีความสุขบ่ เฮ็ดหยังไว้แหน่ เฮ็ดแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 เฮาบ่ มื้อนี้เลยมาสอบถาม มื้อนี้มาเยี่ยมมายามนำ เอา บัดนี้เข้างานนะครับ เอา มาไปได้ สวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮงบ่อ้าย
ครับ โอ้ย ก็สบายดีอยู่ ท่านหมูเพราะว่าก่อนเกษียณนี่ผมก็พอมีเวลาอยู่
ครับ
3-4 ปีเนี่ยก็เตรียมการไว้ ปลูกทุกอย่างที่กินได้ที่เพิ่นว่านั่นแหละ บัดนี้แฟนเพิ่นเป็นท้องถิ่นอำเภอเชียงยืนเนี่ย เพิ่นได้ไปอบรมอยู่กับกรุงเทพฯ พุ้นล่ะ ทางในหลวงเพิ่นอบรมให้ เพิ่นเลยมาถ่ายทอดให้ผม ผมเลยมาเฮ็ดเตรียมการไว้ให้เพิ่น บัดนี้พอเฮ็ดไปมันก็ติดเนี่ย ใจมันก็มักบัดนี้ พอปลูกต้นบักหุ่งนี่ ตอนแรกต้นน้อยๆ บัดนี้พอมันเป็นหน่วยขึ้นมาจังซี่ เอ้า ขนาดกูเรียนมานี่ แต่ก่อนไปเตะบอลเตะตะกร้อ ไปเล่นอย่างเดียว บ่เคยเฮ็ดเคยทำอิหยัง บ่เคยสร้างอิหยัง บัดมาเฮ็ดจังซี่ได้ผลขึ้นมานี่ รู้สึกว่ามัน
มีความสุข
เจ้าของได้ผลผลิตแล้วก็มีความสุข ว่าเจ้าของเฮ็ดได้
อยากฝากผู้ก่อนสิเกษียณว่าจั่งใด อยากฝากว่า
การเกษียณนี่ต้องเตรียมตัวไว้ก่อนจัก 5 ปีนะพี่น้อง ว่าเฮาสิเฮ็ดอิหยังแหน่ เฮาสิปลูกอิหยังกินแหน่ หลังจากเกษียณแล้วนี่ เฮาสิวางแผนเฮ็ดอิหยังแหน่ ที่ปลูกจากที่เฮาเฮ็ดไว้แล้วนั่นน่ะ เฮาสิเอาอิหยังพอสิขายได้ หรือสิ่งใดสิเป็นสมุนไพร เฮาก็เตรียมไว้ จั่งโดยเฉพาะเรื่องโควิดเนี่ยนะครับ ผมปลูกข่าไว้เต็มเลยนะครับ ทั้งด้านที่ผ่านมา เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งอีกทีนึงนะครับ ผมเตรียมไว้ ข่านี่อาจจะใหญ่ขึ้นต่อไป อาจจะแจกพี่น้องได้ หรืออาจจะผู้ใดแม่ค้าอยากได้ก็ให้เขามาเอาไปเลย ไว้ขายตลาด
ครับผม ครับผม
อันนี้ผมเน้นว่าอยากให้พี่น้องได้กิน อยาก ครับผม แม่ค้าก็ได้มีอาชีพเอาไปขาย
สรุปมา
ผมก็เน้น
บาดนี้สรุปมาแล้วพื้นที่อยู่นี่ประมาณจักไร่ครับท่านปลัด
พื้นที่อยู่นี่ก็พื้นที่ 3 ไร่ครับ
จัดการ การจัดการ
ไร่แรกนี่สิเฮ็ดเป็นที่พัก แล้วก็มีหม่องเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่อีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ไร่ที่สองนี่ก็จะเป็นปลูกพืชนานาชนิด คิดว่าไร่ที่สองเป็นสวนกัลปพฤกษ์ มีทุกอย่างที่กินได้นะครับ
ครับผมครับผม
ไร่ที่สามนี่ก็จะมีสาปลานะครับ
ครับ เอา
สาปลานะครับ สาปลาก็จะ
มีบ่อปลาครับ บ่อปลา
มีบ่อปลานะครับ
โอ้ บ่อปลาบ่อใหญ่พี่น้องเอ้ย
ครับ มีปลาทุกชนิดที่กินได้ แล้วก็มีปลาบึกปลาอิหยังที่เฮาสามารถที่โชว์ได้ให้พี่น้องมาเบิ่งแล้วก็มาตกกินเล่นได้พี่น้องกันนะครับ
ครับผม
เพื่อนฝูงมาเยี่ยมมายามก็สามารถที่ตกเบ็ดอิหยังเอามากินกันได้ ทำกินมีสวนครัวหลังบ้านนะครับ ตรงนี้
กอไผ่ก็มี
ร่มรื่นนะครับ
เอาบักม่วงก็มี ครับ เอาบัดตอนนี้มาเริ่มพาชมนะครับเนาะ
ครับ
บัดที่สอบถามนะครับ ข้างๆนี่เป็นไสสิลวกกินได้นะครับท่านปลัดนี่
ครับ ครับ ก็มีทุกอย่างเลยครับ มีทั้งบักม่วง มีทั้งหมากผลผลิตที่เฮา หมากอีหยังก็หมากอัน
หมากส้ม มะนาวโห่ติ
มะนาวโห่ มะนาว มีสี่อย่าง
อันไม้นี่ครับ เนี่ยก็เป็นป่าไม้บ่ครับไว้ใช้สอยบ่ครับเนี่ย
อันนี้ ไม้ใช้สอยครับ สามารถที่ตัดลงมา มาเฮ็ดถ่านเฮ็ดฟืน แล้วก็เตรียมการไว้ หาเฮาบ่มีไม้สิใช้ หรือว่าบ้านเฮาขาดแคลนไม้ เขาสามารถเฮ็ดเป็นถ่านเป็นฟืนได้
ครับผม
แล้วก็ต้นมันก็สามารถที่เฮ็ดเป็นฮั้วชั่วคราวได้นะครับ
ครับ เอาพาชมครับ เอาคุณพี่พาชมนำพี่เลยครับ
ข้างล่างเฮาก็สิปลูกอันมะเขือ
เอามะเขือพี่น้อง มะเขือก็มีนะพี่น้องเด้อ
ปลูกม่อนนะครับ กิน
พวกน่ะ
หมากนะครับ
ต้นมะเขือ
แล้วก็มีกอไผ่เป็นตลอดแนวนะครับ เวลายามฝนตกก็
เอา บัดนี้ย่างพาชมพี่น้อง
ครับ ครับ
บัดนี้พาพี่น้องชมสวนในบัดนี้
เชิญครับ
มีหยังก็แนะนำมาเด้อ ผมพาชมนะครับ
เชิญครับ เชิญครับ ทีนี้ก็สิมีต้นมะม่วง แล้วก็สิมีมะม่วงหลายชนิดครับ น้ำดอกไม้
อันนี้น้ำดอกไม้
มีเขียวเสวย มีแรดนะครับ ตรงนี้ก็สิมีหม่องเลี้ยงสัตว์นะครับ เป็นเอาไก่ตีเพิ่นมาปล่อยให้ พี่เขยเพิ่นเอาไก่ตีมาปล่อยให้เลี้ยงอยู่นี่ ก็ดูแลให้เพิ่น ก็ถือว่าเป็นการขยายพันธุ์ไก่ตีต่อไป
อันไก่หลายปานใด พอ 500 บ่ครับนี่
อ๋อ ประมาณนะครับ
โอ้ ไก่ 500
แค่สองคอกนะครับ คอกแรกนี่ก็สิประมาณ 200 นะครับ คอกนี่ประมาณสัก 200 มั้งครับ 400 กว่านะครับ
อันนี้ครับ นี่เบิ่งพี่น้องเด้อ สาปลา นี่ละก่อนเกษียณเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไว้นะครับ แป๊บเดียวได้พี่น้อง มันเกษียณเร็วแป๊บเดียว
ครับ
60 ปี ตื่นสองเทื่อ
อันนี้ปลูกอาทิตย์ที่แรกเลยครับ ก่อนเกษียณ
พูดครับ นะครับ ก่อนเกษียณพูดครับ
ก็เริ่มสิใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้
ครับ ครับ ป่าไผ่ก็มีพี่น้องไผ่เลี้ยงบ่ครับ
นะครับ
ไผ่เลี้ยง
ไผ่เลี้ยงครับ
ไผ่เลี้ยง มะพร้าว สาปลา
อาจจะมีหมูไว้กิน
เลี้ยงเป็ด หมูก็มีครับ
เศษอาหาร
เอานำหน้าเลยครับ นำหน้าเลย
เชิญครับ
หมูป่าก็ไว้กิน ย่อยเศษอาหารพี่น้องได้
เศษอาหารให้นะครับ
เป็นปุ๋ย เบิ่งครับ
ครับ
เพิ่นขยายนี่ครับ การแปรสภาพพืชเป็นปุ๋ยครับ
ครับ อันนี้ก็สิมีไก่ คอกเล้าไก่ก็สิมีไก่อยู่
ไก่พี่น้อง พูดอะ
แมป โอ้ ไก่ตลอดนะครับ
สรุปมาเป็นชีวิตแบบพอเพียงนะครับเนาะ ปลูกทุกอย่างที่กินได้
มีอ้อยพวกนี้ครับ
อ้อย
พวกนะฮะ
อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี 50
ใช่ไหมครับ
โอ้ อันนั้นบ่อหยังครับท่านปลัดเนี่ย
อันนี้ก็เป็นบ่อไอ้ปลูกพืชไอ้กินผัก แล้วก็ต่อไปก็จะปล่อยน้ำลง จะเอาปลาดุกมาลงครับตัวนี้
อันนี้
เป็นบ่อ
บ่อผักกันจอง ครับ บ่อผักบุ้ง อันนั้นก็เป็นหญ้า หญ้าหวาน
หญ้าไว้ให้งัวครับ
หญ้าให้งัว
ครับ
โอ้ นี่นะครับ โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด ชีวิตหลังเกษียณนี่มีความสุขเลยครับ หมากละมุดก็มีเลย หมากละมุดก็พร้อมครับ มีทุกอย่าง
พร้อมครับ
เบิ่งพี่น้องเอ้ย กล้วยหอมทองก็มี สรุปมาเข้ามานี่ พายตะกร้องเข้ามาตัวนี้ แม่นบ่ท่านปลัด
ครับ แม่นครับ
บักนาว บักเวอร์มีเบิด
อันนี้เพิ่งปลูก
ข่าครับ ปลูกข่าก็มี
เขาก็กำลังจะขึ้น
ป่าข่าบ่ครับนี่
ครับ ป่าข่าครับ
ข่าแดง ข่าแดง
ข่านี่ประมาณจัก 2 งานนะครับ ตรงนี้
อันสรุปมาเข้ามาในพื้นที่ 3 ไร่นี่
ครับ ครับ
ทุกอย่างที่กินได้อีหลีตัวนี้
นะครับ อันนี้เขาจะเตรียมการไว้ ผัก อิหยังก่อน
ไอ้เลี้ยงงัว
หญ้าหวาน
หญ้าหวานเป็นแม่พันธุ์
หญ้าเพื่อที่จะเตรียมไว้สิไปปลูกอยู่อีกที่อีก 4 ไร่ สิเลี้ยงงัว
บัดนี้ บัดสิเลี้ยงงัวต่ออีก
สิเลี้ยงงัวต่อ
อ๋อ
ตอนนี้เอางัว มีงัวอยู่สี่แม่ ตอนนี้ไปฝากเลี้ยงไว้กับคนเลี้ยงอยู่โกสุม
โอ้
ตอนนี้เลี้ยงไว้
สุดยอดเลย
ผลผลิตขายออกมาสิแบ่งครึ่งกันกับ
กับผู้เลี้ยง
ครับ หลังจากนั้นก็จะเตรียมแปลงไว้ เฮาปลูกหญ้าพร้อมแล้วจั่งสิเอางัวมาเลี้ยงเต็มโต
นะครับ ครับผม ครับผม
ขยายไปเรื่อยๆ ครับ
ถือว่าทุกอย่างต้องมีการวางแผนนะครับเนาะ
แม่นครับ
คนออกมาแล้วมานั่งอยู่ซื่อบ่ได้บ่ครับ
แม่นครับ
เบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งเพิ่นเฮ็ดไว้ ซื่อๆ ว่าปลัดพอเพียงตอนนี้
มีแหล่งน้ำนะครับ ตอนนี้เฮามีแหล่งน้ำ
ถังน้ำก็พร้อมแล้วครับ น้ำ ระบบน้ำ
เพิ่น เครื่องเลยนะครับ ตอนนี้กำลังเซตระบบโซลาร์เซลล์ให้สูบขึ้นแล้วก็ปล่อยลงสระเลยนะครับ ตรงนี้
ครับ อันนี้โครงการเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย บ่ขาดทุนแล้ว อ้อย หญ้าเพิ่นก็เตรียมไว้เบิด อิหยังก็เตรียมไว้ก่อน
เป็นแหล่งพันธุ์ ต่อไปก็จะไปปลูกเลยนะครับ
สรุปมาก่อนสิเกษียณต้องเตรียม
เตรียมการไว้ก่อนครับ
คันบ่เตรียมการบ่ทัน
มันบ่ทันนะครับ
เอ้ยครับ
มันสิรีบเร่งเกินไป
ครับ นะครับ ไปเข้าไปพี่นะครับ ท่านปลัด
ครับ เชิญครับ
บักเขียบก็มีพี่น้อง กกกล้วย ทุกอย่างที่ขวางหน้าครับ ที่แนวกินได้ บักนาว บักกูด บักเวอ ป่าสรุปมาบ่เข้ามานี่ พายตะกองเข้ามาก็พอบักซ่องนี่
นี่ก็เป็นแปลงผักครับตัวนี้
อันนี้แปลงผักสวนครัวครับเนี่ย โอ้โห
ตอนนี้กำลังเก็บอันพวกเมล็ด เก็บพวกหยังไปปลูกข้างหน้า
เก็บเมล็ดพันธุ์พุ่นล่ะ
ล้อมไว้ว่าบ่ให้ไก่เข้านะครับ ล้อมไว้ทั้งสี่
แบ่งเป็นโซนเป็นโซนบ่ครับ
ครับ เป็นโซน แบ่งเป็นโซนครับ
บัดนี้ไปเบิ่งที่อยู่อาศัยบัดนี้ ไปอยู่หม่องใด บัดที่อยู่อาศัยบัดนี้พุ่นล่ะ
ที่อยู่อาศัยนี่ แบ่งส่วนหนึ่งเป็นร้านอาหารตามพี่น้องมาสั่งว่าสิเลี้ยงวันเกิดหรือเลี้ยงงานต่างๆ นะครับ ได้นี่ร้านอาหารอยู่
เป็นร้านอาหารบ้านสวน
บ้านสวน
ครับ เอาตามมาครับ ตามมา อันนี้ก็คอกไก่อีกคอกหนึ่งบ่ครับนี่
คอกอีกคอกหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งครับ ไม้ยูคาเฮาก็จะบ่ถิ่ม เฮาจะเก็บไว้ เวลาฝนตกเฮาก็จะเอาใส่ไม้ตัวนี้
พูดแล้วครับ โอ้โห เพิ่นมีการวางแผน ครับ ไม้อ้อยฟืนอ้อยไฟมีเบิด
เผาถ่าน เผาถ่านง่ายๆ
สมชื่อว่าปลัดพอเพียงตัวนี้
ครับ นี่ก็จะมีไก่กำลังแมบอยู่
ตอนนี้พูดแล้วครับ อันนี้ก็ไก่ ใครสนใจไก่ก็มาเด้อครับ มาหาปลัดสวิต เหล่าวงโคตร พูดแล้วครับ ว้า พี่น้อง ชีวิตหลังเกษียณเนี่ยเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง อยากทำตามก็ทำตามเพิ่นโลด สนใจก็มาเยี่ยมชมสวนก็ได้ ว่ามีหยังแหน่ พูดแล้วครับ พูดน่ะ พูดแล้วครับ ไก่พูดน่ะ ไก่ประมาณ 400-500 พี่น้อง พูดน่ะ
มีสองคอกครับ
มีสองคอก
อันนี้ก็มีบักขามมีบักขามไว้
พูดน่ะ บ้านอยู่ก็มี
ไว้กินนะครับ
เอา บัดสรุปมานะท่านปลัดบัดนี้ สิฝากมาเยี่ยมบ้าน เอาเยี่ยมบ้านก่อน บ้านเพิ่นอยู่ เพิ่นอยู่กินจังได นี่ครับ บ้านสวนครับ ร่มรื่นครับ ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ มีแต่อยู่แนวกินพี่น้องเอ้ย พุ้นละครับ บ้าน
ข้างในก็สิสามารถไปร้านอาหารได้ครับ สั่งให้เฮ็ดเลี้ยงหมู่เลี้ยงพวกอย่างเงี้ยก็ได้เบิดนะครับ วันนี้ท่านเฉลิมพลกับท่านหมูเพิ่นมาเยี่ยมมื้อนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับมื้อนี้นะครับ ทางเพื่อนฝูงมาก็มีการถ่ายรูปไว้นะครับ
ครับผม ครับผม
มีเวทีอย่างดีนะครับ
ครับ เอา บัดนี้ จากอันท่านปลัดอยากฝากหยังให้พี่ให้น้อง ให้ผู้ที่หลังเกษียณหรือเกษียณแล้ว มาเยี่ยมมายาม เบอร์โทรก็บอกโลด
ครับ
พื้นที่ตั้งอยู่ไสเนาะพี่น้อง ว่าเพิ่นก็สิถาม
พื้นที่ตรงนี้ครับ อยู่บ้านเลขที่ 130 บ้านหนองเรือ ตำบลเสือเฒ่า อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามเฮานะครับ แล้วก็การเดินทางก็มาถึงบ้านเข็ง สี่แยกบ้านเข็ง สู้มาจากขอนแก่นนะครับ พอสี่แยกแล้วไฟแดงตรงนั้นปั๊บเลี้ยวซ้ายเลยนะครับ
ครับผม
เลี้ยวซ้ายมาอีกมาถึงบ้านเสือเฒ่า ข้างหน้าก็เป็นบ้านหนองเรือนะครับ ก็เลี้ยวขวาเข้าซอยแรกเลย
ครับผม ครับ
มาอีกประมาณ 200 เมตรก็ถึงบ้านอยู่ขวามือ
ครับผม
ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่มานี่ แล้วก็อยากมาเบิ่งก็ได้ หรืออยากมากินมาอยากกันสังสรรค์กันก็ได้ครับ
มาศึกษาดูงานก็ได้
ศึกษาดูงานก็ได้ครับ
ครับ โอ้ ฟังเสียงกบพี่น้องก่อนนะ พูดอะพี่น้องเอ้ย เอาจะได้ขอแถมก่อนเนาะ
เบิ่งหมากไม้ก็ได้ครับ
เอามา บัดนี้มาเบิ่งพื้นที่ครับ เป็นไงครับ อยู่เย็นเป็นสุขครับ มันบักไฟก็มี กบก็ฮ้อง โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด
เอา ตัวนี้ยามมื้อคืนนะครับ มาจะมีไฟแสงสีให้นะครับ ตัวนี้
มีไฟแสงสีบ่
แสงสีแล้วครับนี่
เอา
มีไฟแสงสีให้
สุดยอด สุดยอด เอา
ที่สังสรรค์เป็นเพื่อนฝูงหมู่พวกได้เลยครับ
บัดนี้สิฝากอันผู้สิเกษียณกับหลังเกษียณว่าจั่งใด แนะนำบ่ มีข้อแนะนำซึ่งกันและกันบ่บัดนี้
ก่อนสิเกษียณให้เตรียมการไว้ แล้วก็เวลาเกษียณแล้วก็ทำให้ใจสบาย แล้วก็ฟังธรรมะให้หลายๆ แล้วก็จิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
วางแผน
ช่วยเหลือพี่น้องนะครับ
วางแผนไว้
วางแผนไว้ว่าเฮาสิเฮ็ดหยังแน่
ครับ
จากนี้ไปงานผมมีตลอดทุกเบิดมื้อแหละครับ
เฮ็ดหยังแน่ สรุปมาการเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงดีบ่ครับ
ครับ ดีครับ เกษตรพอเพียงนี่สุดยอดเลย ในหลวงรัชกาลที่ 9 เพิ่นมองการไกล ผมแต่ก่อนเฮ็ดหยังบ่เป็นเลย หลังจากมาลองเฮ็ดแล้วรู้สึกว่ามีความภูมิใจในเจ้าของ เฮ็ดหยังปลูกหยังกินได้ หมากนาวเฮาบ่เคยตอน เฮาก็ตอนเองได้ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับเฮา เฮาบ่เคยเฮ็ด แต่เฮาเฮ็ดได้ แล้วเฮ็ดกิน แล้วก็สามารถเอื้อเฟื้อพี่น้องได้ อันนี้ผมเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ
ตามนั้นนะครับเนาะ
ครับ ครับ
ครับ สวัสดี อาจารย์ ช่องเกษตรหมูพอเพียงก็ขอขอบคุณท่านปลัดสุวิทย์ เลาวงโคตร ที่มาให้มาเยี่ยมชมสวนเศรษฐกิจพอเพียงเล็กๆน้อยๆ
ครับ
แล้วก็อันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเกษตรหมูพอเพียงนะครับเนาะ สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
สวัสดีครับ